สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบลูใน Hallo Thai Deutsch นะคะ วันนี้คือวันพุธที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ มาม่าบลูไปรับการเจาะเลือดและตรวจโควิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ทว่าผลยังไม่ออกมานะคะ พรุ่งนี้จำเป็นที่จะต้องโทรไปคุยกับคุณหมอค่ะ ว่าผลออกมาอย่างไร ก่อนที่จะรับการผ่าตัดเล็กในวันศุกร์นี้จำเป็นจะต้องตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ และที่สำคัญต้องตรวจโควิดด้วยค่ะ และมาม่าบลูมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโควิดให้ฟังค่ะ วันนี้ได้คุยกับคุณหมอมานะคะ มาม่าบลูก็ยิงตรงถามคุณหมอเลยค่ะว่าคุณหมอคะ วัคซีนเนี่ยเชื้อเป็นกับเชื้อตายอันไหนมันดีกว่ากันคะ คุณหมอท่านตอบมาม่าบลูว่าวัคซีนใดก็ตามที่ผ่านมาตรฐาน WHO หรือผ่านมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก นั่นคือวัคซีนที่ดีที่สุดสำหรับปัจจุบันค่ะ แต่ทว่าวัคซีนเชื้อเป็นและวัคซีนเชื้อตายมีข้อแตกต่างกันตรงที่ว่าวัคซีนเชื้อตายนั้นมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาเป็น10 ปี เพราะฉะนั้นมาตรฐานของวัคซีนเชื้อตายจึงเป็นที่ยอมรับกันในปัจจุบัน แต่ทว่าวัคซีนเชื้อเป็นเป็นวัคซีนนวัตกรรมใหม่ และที่สำคัญตอนที่คิดค้นวัคซีนนั้น เชื้อโควิดยังไม่ได้กลายพันธุ์ค่ะ คุณหมอท่านบอกว่าในอนาคตข้างหน้าอีก 5 ปี 10 ปีหรือ 20 ปี ไม่สามารถบอกได้ว่าวัคซีนแต่ละตัวจะเป็นอย่างไร เพราะณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ อะไรก็ได้ที่นักวิทยาศาสตร์คิดค้นขึ้นมา เพื่อที่จะป้องกันมนุษย์ให้รอดชีวิตได้ นั่นจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ทว่าทั้งวัคซีนเชื้อเป็นและเชื้อตาย เขายังไม่หยุดพัฒนานะคะ ตามที่คุณหมอท่านบอกคือเขาก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ มีการทดสอบและก็ตามผลของคนที่ฉีดวัคซีนไปเรื่อยๆ อย่างเช่นกรณีของมาม่าบลูที่จำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเล็กในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ก็จำเป็นจะต้องตรวจหาเชื้อโควิด แต่จะทราบผลในวันพรุ่งนี้นะคะ ลุงจำเป็นจะต้องโทรไปคุยกับหมอว่าเป็นอย่างไรค่ะ แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่คุณหมอทิ้งท้ายให้มาม่าบลูฟังอย่างนี้ค่ะ คุณหมอบอกว่า วัคซีนณปัจจุบันที่น่าเกลียดและไม่ดีที่สุดคือวัคซีนเพื่อธุรกิจค่ะ นี่เป็นคำบอกของคุณหมอทำให้มาม่าบลูได้ฉุกใจคิดว่า อะไรก็ตามณปัจจุบัน ทุกคนต้องการที่จะช่วยเหลือกันแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าหากมีผู้ฉวยโอกาสนำวัคซีนไปในเชิงพาณิชย์เชิงธุรกิจ นั่นเป็นวัคซีนที่น่าเกลียดมากที่สุดค่ะ Mamaบลูเห็นด้วยกับคุณหมอเต็ม 100% ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มาเล่าให้ฟังว่าได้คุยกับคุณหมอและมีความรู้เพิ่มเติมมาอย่างไรเพื่อจะให้พวกเราได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นเหมือนที่มาม่าบลูได้เข้าใจค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ